สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เนาะอย่าเรียก ห้าจุดสิบ นะครับ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเจอกันกับรายการ DOBBY CENTER เนาะแล้วก็คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างเส้นตรงตามข้อกำหนดนะครับ โดยใช้สมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง พอเราเห็นคำว่ามุมแย้งปุ๊บสบายใจแล้วคราวก่อนคราวก่อนแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดเก้า เราต้องพยายามคิดว่าเอมุมภายในรวมกันเนี่ยต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าเกิดเรารู้มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราจะสร้างรูป อ่าเส้นเส้นสี่อ่าเส้นขนานสองเส้นเนี่ยนะ ที่มันขนานกันเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้แล้วว่าเอาต้องเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบ แล้วก็จะได้รู้ว่าเออเดี๋ยวมันจะต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้อง คราวนี้ เราแค่มองว่าถ้ามีเส้นมาตัดชึบ ตรงนี้เท่าไหร่ อีกด้านตรงข้ามตรงเนี้ยเท่ากัน เท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยากให้น้องๆมอง มองสักเล็กสักน้อยนะครับ น้องๆก็จะเห็นว่าแบบฝึกหัดอันนี้ง่าย ง่ายกว่าอันที่แล้วอีก ทั้งๆที่อันที่แล้วมาก่อนนะ แต่นี้ง่ายกว่า <laughs> โอเค อ่ะ งั้นเรามาดูกันครับ ข้อที่หนึ่งครับ สร้าง ซี ดี ให้ผ่านจุด E และขนานกับ เอ บี เนาะ สร้าง ซี ดี ให้ผ่านจุด E แล้วก็ขนานกับ เอ บี คือต้องผ่านต้องหน้าตาเป็นเส้นๆประมาณนี้ประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็อ่ะถ้าเกิดเขาอยากให้ใช้มุมแย้ง เราก็ลองใช้มุมแย้งดูนะครับ ผมจะลองลากเส้นนี้ดูนะครับ แล้วก็ลองวัดมุมลองวัดมุมดู วัดมุมที่ B นะ วัดมุมที่ B นะ เพราะมันเกิดมุมที่ B นะครับ โอเค ผมเคยสอนการไหลแล้วนะ วิธีการไหลนะครับ ตรงนี้เป็น สี่สิบ องศาพอดีใช่ปะเนี่ย สี่สิบ องศาพอดีปะ พอดีเนาะ ตัว E อยู่ สี่สิบ องศาพอดีเนาะ จุดอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ อ่า พอดีเนาะ ถ้ามันพอดีอย่างนี้ หมายความว่าองศาตรงนี้ก็คือ สี่สิบ ถ้าตรงนี้ สี่สิบ หมายความว่าตรงไหนจะ สี่สิบ ด้วย อ่า ตรงนี้ก็จะ สี่สิบ ด้วย ง่ายไหม ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเราแค่วัดตรงนี้ให้ได้ สี่สิบ ตรง E เนี่ย โดยที่ให้เส้นประตรงนี้เป็นศูนย์ เป็นศูนย์นะ ปึ๊บ ปัดทับลงที่ E ศูนย์ อยู่บนเส้นประ ศูนย์ อยู่นี่ปะ ศูนย์ อยู่นี่เนาะ พอศูนย์อยู่นี่ปุ๊บ แล้วก็นับไปให้ได้ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ อยู่นี้ อ่า ปึ๊บ ภาพ ขีด รอไว้ตรงนี้เราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราต้องลากเนาะ อ่า โอเค แล้วเราก็ลากนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นจริงแล้วนะ ไม่ต้องเป็นเส้นประแล้วนะครับ โดยที่เราได้เส้นจริงแบบนี้แล้วเนาะ เขาให้สร้างเป็น ซี ดี ก็ต้องมี C และ D ประกอบอยู่นะครับ โอเคไหม โอเคไหมครับ ไม่ยากเนาะ ไม่ยาก เรามาดู ถัดไปครับ เขาบอกว่าสร้าง ดี อี ให้ผ่านจุด K และขนานกับ จี เอช นะครับ เอ๊ะ จี เอช ตัวนี้เป็น G ตัวนี้เป็น H นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็แค่เลือกเส้นสักเส้นหนึ่งอะลาก สมมุติว่าผมเลือกผมจะเลือกอันไหนดีอะผมเลือกอันนี้แล้วกัน จริงๆน้องๆจะเลือกอันไหนก็ได้นะ หรือว่าไม่ไม่ไม่ต้องเลือกบนจุดนี้เลยก็ได้ เลือกสักอันหนึ่งอะเอาที่ชอบ เอาที่ชอบอันไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็วัดให้เหมือนกับที่พี่วัดอะ อืม ทีนี้พออย่างนี้เสร็จแล้วน้องๆก็ต้อง วัดอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่าตรง H ตรงเนี้ยเท่าไหร่ ตรง H ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็วัดไป ให้ศูนย์อยู่บน จริงๆอยู่บนไอ้นั่นก็ได้นะ ห้าสิบพอดีไหม ห้าสิบพอดีไหมครับ เนี่ยจุดอยู่นี่นะ จุดอยู่นี่เห็นปะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย จุดอยู่นี่หมายความว่ามันห้าสิบพอดี ถ้ามันห้าสิบพอดีเราก็เอาลากมาที่ห้าสิบ ห้าสิบพอดี ถ้าตรงนี้ห้าสิบหมายความว่าด้านตรงข้ามของมันก็ต้อง ห้าสิบด้วยถูกไหม ปึ๊บ ด้านตรงข้ามตรงนี้แหละที่เราเรียกมันว่ามุม แย้ง มุมแย้งนะครับ แต่เราต้องวัดอีกครั้งหนึ่งให้ได้ห้าสิบนะครับ โดยที่ศูนย์อยู่บน ศูนย์อยู่บนเส้นประนะครับ ศูนย์อยู่บนเส้นประนั่นเอง อ่ะ โอเค K อยู่ตรงจุดนะ K อยู่ตรงจุด ศูนย์อยู่บนเส้นประนะครับ อย่าลืมนะ วัดให้ได้เท่าไหร่นะ วัดให้ได้สี่สิบนะครับ อ่ะ สี่สิบ ตรงนี้ศูนย์อยู่บนเส้นประแสดงว่าเอาเลือกวงนอกหรือวงใน วงนอกนะครับ ก็คือศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ดังนั้น เราก็ขีดตรงนี้ไว้ เป็นตัวมาร์กนะครับ แล้วก็ เฮ้ย สี่สิบ ที่ไหนเรามันห้าสิบใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ห้าสิบ ขอโทษครับ ขอโทษ งั้นเดี๋ยวอันนี้ผมวัดใหม่นะ วัดใหม่นะ ให้ได้ห้าสิบนะครับ มึนมึนกับข้อเมื่อกี้แน่เลย วันนี้อัดหลายคลิปอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นห้าสิบอยู่นี่ ห้าสิบอยู่นี่ อ่ะ ดังนั้นเราก็แค่ลากเส้นนะครับ จากจุดนี้ไปยังจุดห้าสิบตรงนั้นเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดมันผิดเนี่ยน้องๆสามารถที่จะเช็คได้เลยเพราะว่ามันจะเบี้ยว <laughs> มันจะเบี้ยวนะครับ มันจะเบี้ยวเนาะ ทีนี้จุดที่เราต้องสร้างเนี่ยก็คือ ดี อี ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็เอา E ไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ E ไว้สักที่หนึ่งตรงนี้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็จะเห็นนะครับว่ามุมตรงข้ามกันก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็น ห้าสิบ กับ ห้าสิบ นะครับ ข้อถัดไป ดี อี ให้ผ่านจุด L และขนานกับ เอ็ม เอ็น นะครับ ดี อี ให้ผ่านจุดให้ผ่าน <laughs> ไอ้วันนี้พูดผิดเยอะจัง พอกลับมาอยู่ใต้แล้วก็เนี่ยเนี่ยไม่ค่อยได้พูด พูดกลางเท่าไหร่ สร้าง ดี อี ให้ผ่านจุด L และขนานกับ เอ็ม เอ็น นะครับ ต้องผ่านจุด L นะ และขนานกับ เอ็ม เอ็น นะครับ วิธีการอ่ะลองดึงเส้นอะไรสักเส้นหนึ่งอ่ะผมสมมติว่าผมเลือกเส้น M ตัวนี้เนาะ เอ็ม แอล นะ สมมติว่าผมสร้าง เอ็ม แอล ผมก็ต้องวัดว่ามันห่างห่างอ่าห่างออกไปเนี่ยกี่องศาออกไปกี่องศานะครับ แล้วที่เราก็จะวัดตรงจุด M ปึ๊บ เริ่มนับที่ศูนย์เนาะศูนย์นะ เริ่มนับที่ศูนย์ตลอดนะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ พอดีเนาะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ สามสิบ องศา ดังนั้นด้านตรงข้ามก็เลยต้องเป็นยังไงด้วยครับ สามสิบ องศาด้วยเนาะ สามสิบ องศาด้วยนะครับ อ่า โอเค โอ้ว่าแล้วทำไมถึงไม่ค่อยสว่าง <laughs> โอเค ลืมเปิดแฟลชนี่เองนะครับ อ่าโอเค ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องวัดอีกรอบนึงนะครับ ให้ได้ สามสิบ องศาเนาะ วัดอีกรอบนึงให้ได้ สามสิบ องศานะครับ ก็ต้อง ดูตรงนี้เป็นเส้นประเมื่อกี้ใช่ปะเส้นประจะเริ่มที่ศูนย์เนาะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ อยู่นี่เนาะ สามสิบ อยู่นี่ก็ต้องขีดตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอาจุดสองจุดตรงนี้นะครับ จุดสองจุดตรงนี้เนาะ มาขีดให้มันตรงกันนะครับ ขีดให้มันตรงกัน แล้วก็จะเกิดเส้นอีกเส้นหนึ่งเนาะ โดยเส้นใหม่นี้เราจะต้องตั้งชื่อว่า ดี อี ถูกไหมครับ ก็คือต้องมี D เป็นตัวประกอบตัวหนึ่ง แล้วก็มี E อีกตัวหนึ่งที่ เป็นส่วนหนึ่งของมันนะครับ หรือว่ามันผ่านนั่นแหละ หรือมันผ่าน โอเคไหมครับ ตัวนี้เป็น ดี อี นะครับ เอ็ม เอ เนาะ ข้อที่สี่ ถ้าเกิดเราทำข้อก่อนๆได้ ข้อนี้ข้อที่สี่ก็ไม่ยากเลยเนาะ ไม่ยากเลยนะครับ เราจะเห็น เอ็ม เอ็น ที่เขาให้สร้างต้องผ่านจุด R จุด R อยู่นี่นะครับ แสดงว่าเส้นต้องเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่เราจะวัดยังไงให้มันตรงล่ะ เราจะทำยังไงให้มันตรงล่ะ เอ่อ เขาบอกว่าและขนานกับ พี คิว อันนี้ P อันนี้ G ใน Q อะ <laughs> โจทย์ผิดอีกแล้วนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัว Q เนาะ นี่ตัวนี้อาจจะเป็นตัว Q นะครับ โจทย์น่าจะผิดนะครับ อ่ะโอเค ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คืออ่ะเลือกสักจุดหนึ่ง สมมติว่าผมเลือกจุดจุดนี้ละกัน ผมสร้าง P มาต่อกับ P มาต่อกับ R เนาะ ผมก็จะสร้างเส้นประ P มาต่อกับ R ในการที่ผมสร้างเส้นประ P มาต่อกับ R อย่างนี้เนี่ย ผมก็ต้องวัดองศาของมันเนาะ ว่าองศาของเส้นประเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ปึ๊บ โอ้โห วัดยากนะเนี่ย งั้นถ้าผมเลือกอีกเส้นหนึ่งล่ะ จะวัดง่ายขึ้นไหมอ่ะลองดู อ่า อีกเส้นหนึ่งวัดง่ายนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะสี่สิบพอดี อีกเส้นหนึ่งจะสี่สิบพอดี เห็นปะ เนี่ย จะสี่สิบพอดีนะครับ ก็คือจุดอยู่ตรงนี้ จุดอยู่ตรงสี่สิบพอดีนะครับ ดังนั้นผมเลือกเส้นนี้ดีกว่า อันนี้จะสี่สิบ งั้นเส้นนี้ผมไม่เอาเลยนะ ผมไม่เอาเลยนะ ถ้าตรงนี้สี่สิบ ไอ้ด้านตรงข้ามของมันก็ต้องเป็น สี่สิบ ด้วยเหมือนกันนะครับ แสดงว่าผมต้องวัดอีกรอบนึงให้ได้สี่สิบถูกไหม ปึ๊บ ก็วัดให้ได้สี่สิบ อ่ะฮะ สี่สิบ ต้องเริ่มนับที่ศูนย์ถูกไหมครับ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ อยู่ตรงนี้ก็ขีดไว้นะครับ แล้วก็ลากเส้นเนาะ เส้นที่เราลากตรงนี้มันก็คือเส้นตรง เอ็ม เอ็น ก็คือต้องมี M แล้วก็ต้องมี N นั่นแหละนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันง่ายเนาะ มันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นจบไปแล้วนะครับกับแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ข้างล่างนะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆก็บอกว่าในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย